こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ วันนี้นะครับผมก็ยังจะรีวิวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัท dhc นะครับผมในกลุ่มของพรีเมียมนะครับผมอะไรคือพรีเมียมย้ำกันอีกแล้วนะครับว่าพรีเมียมนั่นหมายความว่าเวลาคุณมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วคุณเดินไปที่แผงวิตามินของ dhc นะครับคุณจะไม่เจอเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเขาจะมีให้คุณได้เป็นเจ้าของนั้น คุณก็ต้องสั่งซื้อออนไลน์จากชิงเจ้า Amazon Japan นะครับแม้คุณจะมาเที่ยวญี่ปุ่นแค่ 3 วันนะครับคุณก็จะเป็นเจ้าของได้เช่นกัน เพราะว่า Amazon Japan ถ้าคุณสั่งซื้อแล้วตัดเงินนะครับการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับพรุ่งนี้เช้าคุณจะได้รับเจ้า product ต่างๆ ที่คุณสั่งซื้อนั่นเองไวนะครับไวแบบยานแม่มากนะครับผมเอาล่ะนะครับ วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมีหน้าตาเป็นเช่นนี้ทิ้งนี่นะครับเขาชื่อว่าอะไรเขาชื่อว่า dhc Astaxanthin นะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่มาดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพผิวนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับดูจากรูปง่ายๆกันก่อนเลยเห็นไหมครับเข้าใจง่ายเนาะรูปเนี่ยก็จะเห็นเลยผิวปิ๊งๆเนี่ยก็ช่วยเรื่องของผิวนะครับแล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ยเห็นไหมก็ช่วยเรื่องระบบสายตาด้วยเช่นกัน และนอกจากระบบสายตาแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของสุขภาพอื่นๆ อีกด้วยฟังกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวผมจะพูดกระชับกระชับให้ฟังนะครับผม จะบอกเลยนะครับว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาจะเคลมมาบอกเลยว่านอกจากเจ้าสารแอสตาแซนธินที่ให้มาสูงถึงเยอะถึง 9 มิลลิกรัมเนี่ยเขายังให้วิตามินอ e ที่มีพลังการฟื้นฟูถึง 1,000 เท่านะครับให้มาด้วยในปริมาณที่ 2.7 มิลลิกรัมนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมหาศาลเลยแม่ <laughs> นะอ้าวแอสตาแซนธินคืออะไรฟังกันไปยาวๆอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะพูดกระชับกระชับให้ฟังกันอีกนะครับผม จะบอกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมมาเลยบอกว่านะว่าเจ้าแอสตาแซนธินนะครับเขามีฉายานะครับว่าเป็นสารต้านเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีอยู่ในโลกนี้เลยนะครับผมเพราะว่าทำไมเขาถึงได้ฉายาว่าเป็นสุดยอดของสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant หรอ ก็เพราะว่าเขามีปริมาณของความเข้มข้นสูงนะครับผมของสารต้านอนุมูลอิสระนะครับสูงกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่านะครับและสูงกว่าโคเอนไซม์ Q10 800 เท่านะครับผมและสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 500 เท่านะครับผมและสูงกว่าเบต้าแคโรทีนนะครับสูงถึง 40 เท่าเลยนะครับผมถึงได้บอกไงว่าเขาถึงได้ฉายาว่าเป็นสุดยอดของสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant นั่นเองนะครับที่ทุกคนคุ้นหูนะครับ antioxidant anti นะครับ anti aging นะครับพวกนี้นะครับผมกลุ่มนี้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปให้คุณทุกคนเข้าใจง่ายนะครับทุกวันนี้เรามีการหายใจเนาะใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่หายใจเราก็คือตายมีการหายใจซึ่งในการหายใจนั้นมีการนำออกซิเจนเข้าไปในร่างกายนะครับเพื่อช่วยอะไรเพื่อช่วยฆ่านะครับเจ้าเชื้อแบคทีเรียนะครับและสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมอื่นๆภายในร่างกายของเรานะครับซึ่งกระบวนการการฆ่าเชื้อเหล่านี้เขาจะทำโดยธรรมชาติโดยกระบวนการธรรมชาติร่างกายนะครับผมเขาถ้าทำงานอยู่ในระดับปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเขาทำงานมากกว่าปกตินะครับผม เจ้าแบคทีเรียนั้นจะมีการพัฒนาตัวเองนั้นให้แข็งแรง strong มากขึ้นนะครับและเกิดอะไรเกิดเซลล์ที่เป็น oxidize นะครับหรือเซลล์เกิดอาการออกซิเดชันนั่นเองนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือทำให้เกิด การแสดงออกมาทางผิวของเราก็คือผิวดูแก่กว่าวัยนั่นเองนะครับมีการเสื่อมโทรมของเซลล์มันก็ทำให้ผิวเราดูหย่อนคล้อยมีริ้วรอยรูขุมขนกว้างนั่นเองนะครับผม แล้วเราถึงต้องแก้โดยยังไงเหรอเราก็เลยต้องแก้โดยการที่จะต้องรับประทานอาหารนะครับที่มีสาร antioxidant เข้าไปนะครับในกลุ่มของ astaxanthin เนี่ยนะครับผมซึ่งอาหารในกลุ่มนี้เนี่ยเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเช่นผักผลไม้นะครับหรือเนื้อสัตว์ทะเลที่มีสีส้มแดงนะครับเช่นอะไรบ้างนะครับแครอทนะครับมะเขือเทศนะครับฟักทองนะครับผม เปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับและเนื้อปลาแซลมอนนะครับที่ทุกคนชอบกินเหมือนผมไหมผมก็ชอบมาก <laughs> ถึงอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ชอบกินปลาแซลมอนแบบเกือบจะทุกวี่ทุกวันนะครับผมซึ่งในเนื้อปลาแซลมอนนะครับหรือไข่ปลาคาเวียร์ก็ตามนะครับเขาจะมีสาร astaxanthin นี่สูงพอสมควรเลยแต่ถ้าจะบอกว่าสูงที่สุดไหมไม่ใช่นะครับมีสาร astaxanthin ที่สูงที่สุดอยู่ในเจ้าสาหร่ายสีแดงหรือสาหร่ายแดงนะครับเขาชื่อสาหร่ายตัวนั้นเขาชื่อว่า Haematococcus Pluvialis นะครับผมชื่ออ่านยากยากนะครับผมเจ้าสาหร่ายแดงอันนี้แหละเขามีสาร astaxanthin สูงที่สุดเลยในจักรวาลนี้นะครับผมแล้วจะบอกว่าสรรพคุณของเจ้าสาร astaxanthin เนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างผมเนี่ยเคยย้ำหลายครั้งเนาะว่าตัวผมเองจะลองแบบทานวิตามิน dhc หรืออาหารเสริมของ dhc ที่1เลยต้องช่วยเรื่องของผิวใช่ไหมแต่จะบอกเลยว่าทุกตัวเนี่ยนอกจากจะช่วยที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของผิวแล้วเนี่ยเขายังช่วยเรื่องของสุขภาพร่างกายอีกเช่นกันก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของสรรพคุณในแง่ของสุขภาพร่างกายกันก่อนนะว่าเขาช่วยอะไรกันบ้างนะครับมากันเลยนะครับช่วยลดอาการอ่อนเพลียนะครับคือคุณสังเกตแบบโอ้โหช่วงนี้ทำงานหนักใช้สมองใช้ความคิดเยอะนะครับแล้วรู้สึกว่าอ่อนล้าอ่อนเพลียแม้ว่าจะนอนมากแล้วก็ตามนะครับหลายชั่วโมงแล้วก็ตามตื่นมาก็ยังรู้สึกว่าไม่สดชื่นอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับผมแล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะครับช่วงนี้ทั้งไวรัสเอ่ยทั้งฝุ่นเอ่ยนะครับใดๆก็แล้วแต่นะครับภูมิคุ้มกันเราต้องพร้อมและสตรองอยู่ตลอดนะครับผมช่วยอะไรควบคุมไขมันนะครับระดับไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับอันนี้เยี่ยมไปเลยช่วยกระตุ้นความจำนะครับช่วยป้องกันเซลล์สมองที่ถูกทำลายไปตามอายุนะครับผมช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะครับและลดภาวะการอักเสบภายในร่างกายนะครับผมและที่สำคัญเขาช่วยบำรุงสายตาจากรูปนี้ใช่ไหมครับนะครับตัวนี้นะครับเขาช่วย ป้องกันและฟื้นฟูอาการจอประสาทตาเสื่อมนะครับซึ่งพบมากในผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเบาหวานนะครับผมอันนี้ก็ทานกันได้เลยนะครับปู่ย่าตายายของใครหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับใดๆนะครับเริ่มทานกันได้เลยแต่จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าอายุ 25 อัพเนี่ยเริ่มทานได้เลยนะครับค่อยๆทยอยทานไปดีกว่าสะสมทานไปดีกว่านะแล้วมันจะยิ่งดีนะครับผมตัวนี้นะครับยังช่วยป้องกันดวงตาจากรังสี UV ได้อีกด้วยนะครับผมบางทีเราออกไปเนี่ยมันเกิดทางรังสีมันทำให้เกิดทั้งเรื่องของผิวเราแย่ลงนะครับและดวงตาเราก็จะแย่ลงอีกเช่นกันตัวนี้ก็ช่วยบรรเทาตรงนั้นได้ด้วยนะครับผม นะครับในแง่ของผิวกันบ้างดีกว่าว่าสรรพคุณในแง่ของผิวเนี่ยก็ช่วยอะไรกันบ้างนะครับ1นะครับป้องกันผิวจากการถูกทำลายโดยแสง UV นะครับผมช่วยกระชับรูขุมขนนะครับช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับช่วยลดเลือนจุดด่างดำอีกเช่นกันนะครับผมจบแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเหล่านี้นี่คือคุณประโยชน์เพียบนะครับผมในแง่ทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องของผิวด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเขามากันในรูปของเม็ดนะครับนี่นะครับเป็นรูปของเม็ดอย่างนี้นะครับผมในซองนี้เป็นขนาดความจุสำหรับการทานนะครับ30 วันทานวันละ1ครั้งนะครับจะทานเวลาไหนก็ได้จะทานก่อนอาหารหลังอาหารใดๆเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ทานวันละแค่1ครั้งครั้งละ1เม็ดนะครับผมทานด้วยน้ำอุ่นก็จะดีที่สุดนะครับหรือว่าทานด้วยน้ำอุณหภูมิห้องก็โอเคนะครับแต่อย่าทานด้วยน้ำเย็นนะครับผมอันนี้เป็นข้อพึงระวังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม้ว่าเขาจะมาในรูปของเม็ดนะครับแต่เขาในเม็ดนี้เขามีสารสกัดนะครับที่เขาทำจาก เจ้าเจลาตินใส่มาด้วยนะครับซึ่งได้จากหมูและปลาฉะนั้นพี่น้องมุสลิมจะทานตัวนี้ไม่ได้ด้วยเด้อนะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมแนะนำไปทิ้ง ผมแนะนำว่าให้ทานวิตามินซีเป็นตัวพื้นฐานไว้นะครับสำหรับทุกคนเลยซึ่งจะบอกว่าวิตามินซีที่ผมเคยมีประสบการณ์ในการทานเนี่ยลองทานมาเนี่ยก็มีBlackmore นะครับ Vista นะครับ DHC นะครับผมองค์การเภสัชนะครับผมตอนอยู่เมืองไทยในบรรดาที่ผม Blackmore Vista แล้วก็องค์การเภสัชเนี่ย3แบรนด์เนี้ยผม happy กับองค์การเภสัชมากที่สุด จริงๆคุณถูกและดีทั้งสิวลดนะครับแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆแม้ว่า Blackmore จะแพงมากก็ตามไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ Blackmore แพงมากนะครับแพงกว่าองค์การเภสัชถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแพงมากนะแล้วก็เห็นผลก็ใช้ได้นะครับแต่องค์การเภสัชเราจ่ายในราคาที่เบากว่าแต่ได้ผลดีเทียบเท่า Blackmore เนี่ยผมว่าเลิศนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นไงก็ทาน DHC มันหาซื้อได้ง่ายกว่านะผมกลับเมืองไทยแล้วซื้อ DHC ได้ยากหรือใดๆก็แล้วแต่ผมก็จะกลับไปทานขององค์การเภสัชนะครับวิตามินซีไปหาซื้อได้เลยองค์การเภสัชมีตัวเดียวแบรนด์เดียวเลยนะครับผมนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็ทานเสริมเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าโอ้โหผิวกลัวมีริ้วรอยกลัวหย่อนคล้อยกลัวจุดด่างดำนะครับกลัวรูขุมขนกว้างไม่ต้องรอให้ถึงปัญหาเหล่านั้นเกิดนะครับ25 up เริ่มทานสะสมไปได้เลยนะครับแบรนด์ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น DHC วันนี้ถึงผมจะมารีวิว DHC แต่ผมก็ไม่ได้ว่า cheer up ที่จะแบบทุกคนต้องกิน DHC นะอะไรก็ได้นะครับที่เป็น astaxanthin แบรนด์ไหนก็ได้นะครับทานเข้าไปเลยนะครับควบคู่ไปโดยพื้นฐาน basic แล้วก็วิตามินซีก็เช่นกันนะครับแบรนด์ไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกนะครับผมใครสะดวกกิน DHC ก็ซื้อ DHC ทานใครสะดวกซื้อแบรนด์อื่นซื้อแบรนด์อื่นทานได้เลยนะครับอันนี้ซึ่งผมจะบอกว่าในกลุ่มอาหารเสริมวิตามินเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องทานเสริมเข้าไปบ้างเพราะว่าชีวิตจริงเราไม่ได้ทานอาหารได้ครบถึง5หมู่และเราไม่ได้ทานแบบในกลุ่มของวิตามินได้เข้าไปครบขนาดนั้นนะครับในปริมาณที่มากได้ตามที่ร่างกายต้องการขนาดนั้นใช่ไหมล่ะเราก็ต้องทานเสริมเข้าไปเนาะเจ้าตัวนี้นะครับ หาซื้อกันได้เลยกับร้านค้าออนไลน์นะครับทั้ง Shopee Lazada นะครับผมใครสนใจนะครับสั่งซื้อกันทางร้านค้าออนไลน์แล้วก็ผมจะบอกว่าถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นก็สั่งซื้อตามที่ผมแนะนำได้เลยก็คือ Amazon Japan ทิ้งนะครับคุณ สั่งวันนี้คุณกดผ่านแอป Amazon Japan สั่งไปนะครับวันนี้พรุ่งนี้เช้าคุณก็จะได้รับอันนี้ที่โรงแรมทันทีเพราะว่าเขาส่งไวยิ่งยวดเลยนะอันนี้คือความประทับใจมากเลยนะครับผมเอาล่ะนะครับวันนี้ต้องจากไปก่อนนะครับในช่วงนี้ก็มีทั้งไวรัสนะครับแล้วมีทั้งฝุ่นละอองนะครับผมต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับหลีกเลี่ยงการออกไปนอกบ้านนะครับการอยู่ในบ้านคือปลอดภัยที่สุดนะครับผมก็ยังยืนยันว่าอยู่บ้านดีกว่านะอย่าออกไปข้างนอกแต่ถ้ามีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านนะครับก็ขอให้ใส่แมสนะครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะครับล้างมือให้บ่อยนะครับผมไปจับสัมผัสประตูลูกบิดใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสาธารณะในที่สาธารณะเนี่ยเราต้องล้างมือทุกครั้งนะครับหลังจากสัมผัสนะครับผมป้องกันตัวเองให้ดีแม้จะมีวัคซีนมาแล้วก็ตามที่ญี่ปุ่นวัคซีนก็มาแล้วนะ ถึงจะมีวัคซีนแล้วก็ตามเราก็ต้องการ์ดอย่าตกนะครับต้องระมัดระวังและกลัวไว้ดีที่สุดนะครับวันนี้ต้องจากไปก่อนนะยังไงช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะเอาบ๊ายบาย